มาทำอะไรอ่ะ
มาสมัคร เอเอสทีวี News อยู่
สมัครทำไมอ่ะม่าแพงก็แพงเดือนละต้องสองร้อย
ก็อาม่าอยากช่วย NEWS วัน
ร่วมกันสนับสนุนช่อง News One ด้วยการสมัคร SMS ASTV News ระบบ AIS กดดอกจัน สี่ หก แปด สอง สี่ สี่ สอง หนึ่ง หนึ่ง แล้วโทรออก ระบบ Dtac และ True move H กดดอกจัน สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง แล้วโทรออก หรือสอบถามวิธีสมัครโทร ศูนย์ สอง หก สอง เก้า สี่ เจ็ด ห้า ห้า ถึง หก ร่วมกันสนับสนุนช่อง News One เพื่อให้เราเป็นทีวีของประชาชนตลอดไป